กลับเข้าสู่ช่วงที่ สี่ ของรายการศุกร์สุขภาพนะครับ ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับ ว่าคนที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้างครับ
จะบอกว่าวิธีการดูแลรักษาร่างกายเนี่ยมีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแต่สิ่งที่เราคัดสรรมาในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์แบบเรียกได้ว่าสูงสุดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิค่ะ ระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานช้าลงค่ะ เช่นชีพจรการเต้นของหัวใจ การหายใจทำให้ปริมาณการใช้ออกซิเจนตลอดจนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยลดลงด้วยค่ะ เราจึงรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เมื่อวัดระดับกรดแลคติกนะคะ ในเลือดเนี่ยก็มีค่าลดลงเช่นกันค่ะ โดยคนที่มีระดับกรดแลคติกมากเกินไปจะส่งผลให้มีอาการเครียดค่ะ
ใช่เลยแหละครับ เพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยนะครับจะมีบทบาทอย่างหนึ่งในการช่วยปรับให้สารสื่อประสาทเนี่ยกลับมาสู่ภาวะสมดุลอีกครั้งครับ แล้วก็ทำงานได้เป็นระบบครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับสารเอนโดรฟินที่หลั่งออกมาขณะที่เรานั่งสมาธิได้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยิ่งทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับ รู้สึกปิติเอิบอิ่ม แล้วก็คลายเครียดได้ดีหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะพี่ต้องคะต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยให้ประโยชน์นานับประการเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่ป่วยอย่างไรก็ตามเนี่ยการออกกำลังกายการยืดเส้นยืดสายนะคะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของ
ครับผม
immune system ค่ะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตเม็ดเลือดขาวที่มีคุณภาพค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับที่สำคัญเลยนะครับ คนป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ยนะครับ จะต้องทำจิตใจตัวเองให้แจ่มใสนะมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการมองมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยรักษาสมดุลของจิตใจของเรานะครับ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ยนะครับ
ใช่บางคนนะคะพี่ต้องคะแบบเขามองโลกในแง่ลบมากเกินไปเนาะมองอะไรก็แบบว่ารู้สึกว่าหดหู่เศร้าอะไรแบบนี้ยิ่งแบบเราป่วยอยู่แล้วเนาะเรายิ่งแบบว่ามองโลกในแง่ลบมากเท่าไหร่เนี่ยจิตใจของเราก็แบบว่าค่อนข้างที่จะขาดกำลังใจมากขึ้นเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ อืมใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันมาชื่นชมตัวเองบ้างนะชื่นชมคนรอบข้างชอบ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วล่ะค่ะมองโลกในแง่ดีเนาะมองความสวยงามของโลกเรามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับผม
ค่ะ และนี่แหละค่ะคือเคล็ดไม่ลับที่สุขสุขภาพนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการสุขสุขภาพทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ